นี่พี่น้อง โอ้ นี่เอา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  โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิมา พามาใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบ็ด สามสิบหลังครับผม นี่ครับสายหลีดอย่างดีเลยครับผม เฮ็ดเองเลยครับเด้อ เดี๋ยวมาใส่เหยื่อนี่ครับ เหยื่อ เหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียด แล้วก็ เหยื่อปูน้อยครับผม ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันจะเป็นจังไดครับ ใส่ยางละสิบห้าหลังเด้อพี่น้องเด้อปะทะกันเบิ่งครับลองเบิ่ง มันจะคือบ่ครับผม เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาใส่เบิ่งจัก หน่อยเด้อครับเด้อแล้วก็ผมก็จะขออนุญาตใส่ครับใส่แล้วแล้วก็จะค่อยมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นจั่งใดครับ ใส่เบ็ดสามสิบขั้นครับผม เดี๋ยวนี้ก็สิเอา ไฟมา ถ้า เบิ่งจัก สองรอบครับ คือบ่ จังได ไม้ก็อยากโคกแน่หน่อยเด้อครับเด้อไม้ เดี๋ยว ไปเบิ่งสภาพไม้ครับพี่น้อง ว่าเป็นไดครับสภาพไม้ นะครับพี่น้องเบิ่งสภาพไม้ครับ นี่ครับสภาพไม้ จะโคกแน่หน่อยครับเดี๋ยวจะ อันนั้นก็เป็นน้ำเบิดเด้อพี่น้องห้อย คุ้ยลงบ่ครับ เดี๋ยวก็สิใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม หม่องใดมีปองก็สิใส่นะครับเนาะ นะครับ นี่ครับหลังแรกมาจะลงตรงนี้เลยครับ นี่เด้อพี่น้อง หลังแรกหม่องนี้เลยครับ หลังแรกนี้จะ ลงเหยื่อ เขียดให้เบิ่งครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ หม่องไหนมีปองก็จะใส่ไปครับ ลงเหยื่อเขียดให้เบิ่งครับ ใส่หลังแรกเลยเหยื่อเขียดนี่ เก็บก่อนครับเดี๋ยวมันจะออก นี่ครับเขียดตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับ เบ็ด ประมาณนี้ครับเกาะ นี่เลยครับ นี่ครับหมองเกาะ จะด่าหมานะครับเด้อ นี่ครับผมประมาณนี้ ครับ เป็นเซตอันที่เรียบร้อยครับพี่น้องหลังแรก เดี๋ยวไปใส่ไปเรื่อยๆครับผมไปพี่น้องไป ครับพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตใส่ก่อนครับผมเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนครับผมนะครับ มาครับพี่น้อง มายามครับผม มายามเมืองรอบแรกครับผมว่าจะมันบ่มัน มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งครับหลังแรก โอ้ หลังนี้มีอาการครับ นี่ครับหลังนี้มีอาการพี่น้อง หลังนี้มีอาการเด้อ มีบ่ครับมีบ่ เออ อืมเป็นจังไดเนี่ย เอาโดนครับโดน นี่พี่น้อง โอ้ ครับผม อ่า แต้มแรกครับ มา ใส่งามครับใส่งาม มาแล้วแต้มแรกหมานแล้วพี่น้อง โอ้กินเลิกครับ นี่ครับ ใส่ ครับขออนุญาตเก็บครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ้งน้ำกันต่อไปครับผมหมันนะครับแต้มแรกแหกหมัน ทางนี้บ่มีอาการครับพี่น้อง <coughs> บ่มีอาการ เงียบเลยครับดิ เงียบแห้ง ห่อนเอาโอ้ยเอาคักเอาเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย เรือเรือเรือ ห่อนนี่สุดยอดเลยครับ เงียบเลยเสียงป่ากับบ่บ่อนเลยพี่น้อง เสียงป่าก็เงียบเลยครับ เอา หลังตัวหนานี่โก้งครับผม เป็นได นี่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 หลังนี่โก้งครับ เป็นไดมีตัวปะ โอ้ย มีตัวบ่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีบ่มีบ่ มีบ่หลังนี่ หลังนี่มีอาการ มึงมึงครับมีตัวบ่ มึงดู มีบ่เอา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  โอ้โห มีมีมีพี่น้องมี เอาขึ้นก่อนครับเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน ใช่ละ มา มาครับแต้มที่สอง อุ้ย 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 มาแล้วแต้มสอง มาครับใส่สวย ใส่สวยใส่งามครับ ใส่ ใส่ได้อยู่ครับผม ใส่งามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับแต้มสอง มา เก็บครับเก็บ เก็บก่อนครับ ขออนุญาตเก็บครับ เดี๋ยวไปรุ่นต่อไปครับผมว่าจะเป็นจังไง อันนี้ก็แต้มที่สอง ใส่ก็งามอยู่ครับนี่ครับผม แก้ว ไปครับเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกัน มาครับพี่น้อง สรุปผลงาน ของแฮมมือขึ้นครับผมเดี๋ยวมืออื่นเช้ามาลุ้นกันไหมครับผมว่าจะมีแต้มบ่ครับผม นี่ก็มาลุ้น มาเบิ่งแต้มยามมือขึ้นครับผม มันอยู่สองแต้มครับผม มืออื่นต้องมาลุ้นไหมครับผม นี่ครับแต้มที่ได้ นี่ครับแต้มที่ได้ แต้มนี้ตายเลยครับ แต้มนี้ยังไม่ทันตายครับผมใส่ก็สวยๆงามๆนี่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งมืออื่นครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งมืออื่นเช้าครับผม ว่าจะมีแต้มเพิ่มบ่ครับผมไปครับเดี๋ยวจะขอตัวเข้าบ้านแล้วครับผม นอนหลับฝันดีครับสุภูสุขคนครับผม สวัสดีครับสวัสดีกูเบสครับผม ยามเช้าครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ยามเช้าสวยๆครับ ได้จักแต้มบ่ครับผม พอได้จักโตจักแต้มบ่ให้พี่น้องเบิ่งบ่ ขึ้นก็ได้ไปสองแต้มครับผม นี่มาเบิ่งล่างแรก เป็นไดพี่น้อง หลังแรกกับบ่โดนแล้วครับนี่ อย่าปูเด้อครับเด้อ ไปครับไปรุ่นเบิ้ง เฮ้ย <coughs> เอาพี่น้อง หลังข้างหน้า ส่งคือครับ นี่ นี่ครับหลังนี่ส่งคือ มึง มีตัวมีแต้มบ่ เอาเอาเอา ส่งอยู่เด้อส่งอยู่เด้อ ส่งคืออยู่เด้อ เฮ้ยโอ้โดนนะครับโดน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  โดนอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ มาพี่น้อง โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ใส่ งามครับใส่ มาแล้วมาแล้ว ใส่ดีเลย เรียบร้อย มา อู้ โอ้ เบิ่งไส้ครับเบิ่งไส้ สวยครับสวย ใส่ไงครับ ครับผม มันมันครับย่ำเศร้า ย่ำเศร้าครับใส่ ใส่สวยครับ ใส่ใหญ่เลย ครับผม ใส่ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ไปเก็บครับขออนุญาตเก็บ มาพ่อแม่พี่น้อง เบิดแล้วครับผม เก็บเบิดแล้วครับสามสิบดัง ผลงานที่ได้ กะ นี่ครับผลงานที่ได้ แต้มเดียวครับพี่น้องเช้านี้ ใส่ไงอยู่ครับ นี่ครับผม ใส่ไงใส่งามอยู่ครับผม นี่ หนึ่งแต้มครับผมเช้านี้ เมื่อคืนนี้ก็ได้ สองตัวครับผม เมื่อเช้าก็ได้อีกตัวหนึ่ง ได้ทั้งเบิดสามตัวนะครับผมใส่เบ็ดสามสิบ ขั้นครับผม กับไม้ลูกโลกครับผม นี่ครับ ปลาไม้ก็เลย นี่ครับ ปลามันบ่ค่อยขึ้นนะครับมันต้องถ่าน้ำล่อน้ำครับผม นี่ครับ ก็ ถือว่าหมานเติบอยู่ครับพี่น้อง ก็ได้เมื่อคืนนี่สองเช้านี่อีกหนึ่งครับผมพอได้ตบในป้นครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เหยื่อปูกับไอเหยื่อเขียดครับใส่ไว้สองอย่างครับอย่างละสิบห้าหลังครับผม เหยื่อเขียดก็ได้เหยื่อปูก็ได้ครับผม ได้จำเนี่ยครับผมสามสิบขั้นแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเลยนะครับเด้อกดติดตามครับผมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม แต่ผมก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับที่มารับชมครับผม อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ